สวัสดีค่ะ เจอกับจอยเพชรคาร์เซ็นเตอร์อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะมีรถเข้าใหม่มารีวิวให้คุณลูกค้าชมอีกแล้วนะคะสำหรับใครที่ชอบรถเก๋งสไตล์แฮชแบ็ก5ประตูนะคะ วันนี้ห้ามพลาดค่ะ เข้าใหม่สดๆร้อนๆ เดี๋ยวตามจอยไปชมกันเลยนะคะ Toyota Yaris นะคะ 1.2G นะคะ ตัวนี้ปี 2014 ค่ะ รถสวยๆ ราคาเบาๆ นะคะ ผ่อนสบายๆ และที่สำคัญได้ตัวท็อปไมล์น้อยด้วยนะคะ
และ Toyota Yaris 1.2G ปี 2014 คันนี้ มาพร้อมกับรูปทรงแฮชแบ็ก 5 ประตู รูปทรงทันสมัย เป็นรถในฝันของใครหลายๆ คนเลยค่ะ สำหรับไฟหน้านะคะ ตัวนี้ก็จะได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ ส่องสว่างตอนกลางคืนมากๆเลย แล้วก็กระจังหน้าเป็นแถบเมทัลลิกแบบนี้ ตกแต่งได้อย่างสวยงามแล้วก็ลงตัวมากๆค่ะ ทางด้านล่างจะไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะคะ แต่ถ้าลูกค้าอยากได้ หรือสนใจอยากจะติดเพิ่ม ทางร้านจัดให้ได้ค่ะ ทางด้านข้างก็เช่นเดียวกันนะคะ ตัวนี้ทรงแฮชแบ็กมาพร้อมกับล้อแม็กคู่ตัวนะคะ ขนาด 15 นิ้ว ยางใหม่เลยค่ะ ปี 2021 ทั้ง 4 เส้น ไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้าง พร้อมกับปรับไฟฟ้า พับเก็บได้ด้วยค่ะ มือจับก็เป็นโครเมียมนะคะ ตัวนี้เราติดฟิล์มให้รอบคันด้วยนะ ทางด้านท้ายนะคะ ไฟท้ายเป็นแบบตัว C นะคะ ตกแต่งดีไซน์นะคะ สวยงามมากๆเลย แล้วก็คาดด้วยแถบโครเมียมทางด้านฝากระโปรงท้ายค่ะ 1.2G นะคะ ตัวนี้ปี 2014 เดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกันห้องเก็บสัมภาระค่ะ รับประกันได้เลยนะคะ คันนี้ไม่เคยติดแก๊สนะคะ ไม่มีประวัติติดแก๊สมาแน่นอนค่ะ ก็จะเป็นห้องเก็บสัมภาระที่กว้างขวางนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับยางอะไหล่นะคะ ที่ขันน็อตล้อแม่แรงมีให้ลูกค้าครบหมดเลยค่ะ ทางด้านของห้องโดยสารนะคะ เปิดออกมาก็จะเจอกับเบาะดีไซน์สวยเลยค่ะ เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่สีดำตกแต่งด้วยลวดลายตรงกลางนะคะ เย็บด้วยด้ายสีส้มแบบนี้ ดูสปอร์ตและก็เท่มากๆเลย ตัวนี้นะคะเป็นกุญแจอัจฉริยะนะคะ สามารถเปิดแล้วก็กระจกนะคะ ควบคุมด้วยไฟฟ้าทั้ง 4 ด้านค่ะ มาพร้อมกับระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ ตัวนี้กระจกสามารถปรับขึ้นลงได้นะคะ แล้วก็เป็นปุ่มนะคะ Engine Start นะคะ Start เพียงปลายนิ้วสัมผัสค่ะ สะดวกสบายมากๆ พวงมาลัยนะคะ หุ้มหนังแบบมัลตินะคะ แล้วก็สามารถเลือกโหมดได้ด้วย ระบบความปลอดภัยมีแอร์แบ็กให้นะคะ ภายในตกแต่งได้อย่างสวยงามแล้วก็ลงตัวมากๆเลย ช่องแอร์ขนาดใหญ่ค่ะ วิทยุคู่ตัวนะคะ สามารถเล่น CD FM MP3 AUX ได้ เครื่องปรับอากาศเป็นแบบอัตโนมัตินะคะ ตัวเกียร์ตัวนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติ หัวเกียร์แบบยูรีเทนค่ะ ภายในกว้างขวางนะคะ พื้นที่ใช้สอยแล้วก็ประโยชน์ใช้สอยในรถนะคะ เยอะมากๆเลยค่ะ มีไฟในเก๋งให้ด้วยนะคะ วิสัยทัศน์ในการมองเห็นก็ชัดเจนนะคะตัวนี้ แล้วก็นะคะสำหรับตัวนี้ที่บังแดดก็จะมีกระจกให้ด้วยนะคะ เลขไมล์นะคะ 64,906 กิโล เลขไมล์แท้แน่นอนค่ะ การใช้งานน้อยมากๆเลย หน้าปัดนะคะก็เป็นแบบเรืองแสงสีส้มแบบนี้ค่ะ ตัวนี้จะเป็นเครื่องเบนซินล้วนนะคะ 4 สูบ 16 วาล์วค่ะ ประหยัดน้ำมันด้วยเครื่องอีโคคาร์นะคะ 1,200 ซีซีนะคะ สามารถนะคะ รองรับน้ำมันเบนซินแก๊สโซฮอล์ 9195 ได้ด้วยค่ะ เรียกว่ารถที่จอยเอามาให้คุณลูกค้าชมในวันนี้นะคะ สวยแล้วก็แจ่มมากๆเลยค่ะ
และสำหรับราคาค่าตัวนะคะของเจ้า Toyota Yaris 1.2G ปี 2014 คันนี้นะคะ ราคาของเขานะคะอยู่ที่ 170,000 บาทนะคะสำหรับลูกค้าที่มีเครดิตดี รับฟรีดาวน์ไปเลยนะคะ ผ่อนเพียง 6,000 กว่าบาทเท่านั้น ได้ตัวท็อปแถมได้รถสวยๆแบบนี้ไมล์น้อยๆแบบนี้นะคะ ลูกค้านะคะถ้าสนใจนะคะ สามารถมาสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เพชรคาร์เซ็นเตอร์สาขา 3 ได้เลยนะคะ ตรงสี่แยกโรบินสันจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ แล้วก็ถ้าไม่สะดวกเดินทางมานะคะ สามารถนะคะสอบถามรายละเอียดได้ทางเพจของเราได้เลย หรือทางช่องทาง YouTube นะคะ แล้วก็เรามีบริการจัดส่งนะคะ รถทั่วประเทศนะคะ แล้วก็มีการจัดสัญญาทั่วไทยให้ด้วยค่ะ แล้ววันนี้นะคะจอยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกับจอยในคลิปรีวิวรถสวยๆได้ในโอกาสหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ